วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น จิกโนโตซอรัสครับเรียกชื่อ สั้นๆก็ได้ว่าคีก้า เราจะมาเล่นกันครับแต่ก่อนเราดู skin มันก่อนนั้นครับ อันนี้คือ skin ของมัน แค่นี้เหรอครับ ที่จริงผมผมชอบ skin นี้มากเลย แต่ผมก็อยากเป็นนะเดี๋ยวผมอยากเป็นสีนี้ก่อน ที่จริงผมเป็นคนหายใจลำบากมากเลย โอ้ยแลกแลกแลก แหลกมากเลยครับทุกคน ตอน ผมเดินที่ตรงนี้เนี่ยมันแหลกมากเลยผมโคตรเกลียดตรงนี้เลย อ๋อเจอเพื่อนเพื่อน มันคือเพื่อนผมนะ <laughs> มันคือเพื่อนรุ่นพี่หรือเปล่าวะ ไง เอาอะเอาอะ ชิป อันนี้ผมก็เล่นเก่งนะผมเล่นอย่างเงี้ย ไม่มาสู้ล่ะ เราปล่อยมันไปก่อนไว้ชีวิตมันก่อน มาเรามาดูท่าร้องของมันก่อนกัน ท่าร้องท่าอันต่อไปท่าร้องท่าหนึ่ง แบบแบบนึงนะ ขอ ทำนี้ก่อนโอเคโอเคท่าร้องท่าหนึ่ง ใช้ได้ครับท่าร้องท่าหนึ่ง ต่อไปท่าร้องท่าสอง ใช้ได้อยู่ ที่จริงแบบนี้มันอัปเดตใหม่ คือมันอัปเดต เออไททานโนซอรัสกับแรปเตอร์ และกับ ยีเล็ก เรียกชื่อ แต่ชื่อจริงชื่อมันชื่อว่าเลโทตัสเล็กแต่หากเรา แต่ว่าแล้วก็ทีเล็กดีเบิร์ก เดี๋ยวผมไปหา หาอะไรดีเนี่ย ขอผมขอใช้สมาธิหา หาเงินก่อนครับ ที่ผมบอกว่า ขอหาเงินก็คือ ถ้าผมไปฆ่าไดโนเสาร์ ถ้าผมฆ่าไดโนเสาร์ตัวอื่นได้เนี่ยผมจะได้ตังค์ครับ อันนี้ผมกำลังหาอยู่ ที่จริงผมไม่อยากเกิดที่นี่เลย มันมัน มันไม่มีตัวอะไรหรอเนี่ย ควรมีเกิดนี่ โอ้นี่ไง โอ้ตัวเดิมนี่หว่า จิกโนโต เพื่อนญาติกันนี่ ไปแล้ว โอ้ยแลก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  ผมโคตรเกลียดเลย แต่ว่าอีกจุดหนึ่งผมมันจะมีเอ่อมอซาซอผมเคยไปแล้ว ที่ในหนังผมดูในหนังมาเขาคนต่างชาติเขาดูเขาไปดูเออมอซาซอมอสเออ พูดชื่อผิด มอซาซอรัสในเกมนี่แหละผมเห็นแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ ที่จริงมันก็ยังมีทางลับอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาให้ มันมีทางลับก็คือ เดี๋ยวก่อนไอคีโอซอรัสมันเข้ามาตรงนี้ อ๋อ ลองหาป้ามันสิ เออ โทษทีนะที่ผมพูดความหยาบผมตบปากก่อน ผมตบปากตบ <laughs> ตบปากดีไหมเนี่ย โอเคผมตบตบปากก็ได้ โอเคแค่นี้ เออนะเอิร์ธเห็นเลือดตรงนั้นครับ ตรงนั้นคือบอส แต่แป๊บนึงผมจะ พาทุกคนเข้าไปในเป็นห้องลับก่อนตรงเนี้ยต้องไปตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นห้องลับ ยี่ย่อ ที่จริงผมก็ไปอ่อนนะกี้ผมฟัวยีมันไปอ่อนมากเลย ตรงไหนนะ ผมต้องเดินชิดกำแพงอะมาถึงชิดผนังเออชิดไอ้ก้อนหินยักษ์เนี่ย ถึงผมจะเจอ เดี๋ยวรอกันก่อนครับ เราอาจจะเจอได้ แต่คงทุกคนก็ได้อึ้งแน่นอน ขอใช้สมาธิหาก่อน อ๋อเนี่ยเจอแล้ว นี่ไงครับ ถ้าใครอยากเข้าไปก็มาคำตามผมได้นะครับ เนี่ย ถ้าเราเข้าไปเนี่ยฮะเดี๋ยวก็จะมันแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นสังกะสี แต่ตรงนั้นมันเป็นป้ายอ่านว่าเป็นเดี๋ยวก่อนขอดูก่อน ตรงเนี้ยมันจะเป็นเอ่อ เป็นอันนี้เป็นภาษาไทย ที่จริงผมปรับมันเป็นภาษาไทยครับ ที่จริงขี้เกียจอ่าน ขี้เกียจอ่าน เข้าไปกันเถอะ อันนี้ผมเข้าไปก็คือผมเล่นกับพี่ผม พี่ผมชื่อว่าพี่กัน เขาพาผมเข้าไปในนี้ ผมก็เลยรู้จัก ผมก็เลยรู้เข้าไปในนี้ <laughs> หายใจลำบากเหลือเกินเราอะ แต่ผมจะไปอีกทางลับคือ โอเคการมัดคำอะไรตรงนั้นอ๋อเก็บ มันเก็บ เออก้อนหินมันเป็นยาเออมันเป็นอัมพันธ์อะเราพูดผิดกี้ เป็นอัมพันธ์ในเสา ตรงไหนหน้าที่ผมบอกว่ามีโมซาโซลัส แต่ผมขอเดินไปก่อนกัน ขอใช้ขอใช้สมาธิหาก่อน ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ เดินตรงไปก่อน เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแหละ <laughs> ผมหาย แต่ที่จริงผมหายใจลำบากมาก แต่ที่จริงผมอยู่จังหวัดน่านนะครับ ที่จริงผมเดี๋ยวแต่ผมอยู่โรงเรียนไตรประชาวิทยาครับ เดี๋ยวก่อน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมอซาซอ นี่ไงครับ มอซาซอตายตรงนี้ผมเห็นในหนัง ผมก็เลย ที่จริงผมก็ได้มาครั้งแรกตรงนี้แล้ว เห็นไหมมอซาซอครับ เนี่ยคือมอซาซอ เดี๋ยวเสียงด้วย เดี๋ยวเราไปสู้กับบอสกัน ก็คือมอซาซอเดี๋ยวเราไปสู้กับบอส แป๊บนึงนะ ผมออกมาไกลเกินอ่ะ ผมขอกด อ่ะเอ่อกดไอ้อันเนี้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จัก ที่จริงผมลืมกดท่าเป็นท่า เป็นท่าอันนี้มันอ่านว่าท่าหนัก โอเคอย่างที่อันเนี้ยไอ้ปุ่มนี้มันอ่านว่าท่าหนัก แกะถ้าเราฆ่าแกะเราจะได้ตังค์นะได้ตังค์แค่สิบบาทห่วยมาก แต่ก็มันก็แต่มันก็สำคัญอยู่ เราเดินตรงไปทางนี้เราก็ ผมไม่ต้องการเกิดที่นี่ผมจะไปสู้กับบอส เดี๋ยว ผมกดปุ่มนี้ก่อนแล้วผมก็จะวาร์ปไปที่อื่นกด แล้วกดตรงนี้แล้วก็ นี่ ตรงนี้แหละ ตรงนี้เป็นจุดเกิดของบอส ตรงนี้แหละ แต่ว่า มันสู้ไหวไหมเนี่ย นี่นี่นี่ก่อนนี้นี่ โหเกือบแล้วถ้าเราโดนหนีเราจะเลื่อนรถเยอะมากเนี่ย เรียกชื่อว่าลิโทตัสเล็กเรียกชื่อสั้นๆก็ได้ว่าดีเล็ก มันจะชอบเล่นกับผม อืม โอ้โหโดนด้วยอยู่ตั้งไกลเนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ได้ใช้โปรนี่หว่า ทางทางอื่น ชึบ ในเกมนี้เป็นไงจัง โอ้โห แรงมาก ผมอยากได้เค้กดีเบิร์กอะ ผมขอจัดการไอ้บอสดีเล็กให้ได้ก่อน โอ้ย ผมพักกันไม่ไหวละ ฮะ ฆ่าเขาทำไม ที่จริงถ้าผมถ้าเราเข้าไปในนี้แล้วอ่ะถ้าเกิดว่าจะแต่ว่าเราจะฆ่ากันไม่ได้ครับว่าเราอยู่ในนี้เพราะบอสเกิดไม่นานเราไม่สามารถฆ่ากันได้ มันไม่สามารถฆ่ากันได้ไม่สามารถฆ่าทีเล็กยูโนโตซารัสกับทีเล็กไม่สามารถฆ่ากันได้ เลยเราเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ผมก็อยากได้ผมก็อยากได้ทีเล็กดีเบิร์กนะมันจะดอกออกมา เนี่ยไม่ใช่ ที่จริงผม ไม่อยาก ลงไปแล้วอ่ะอ๋อมีเพื่อนญาติคนหนึ่งมา โอเคเราลุยกันเพื่อนญาติเรามาแล้ว โอ้โหโดนด้วย ที่จริงผมผมเล่นก็ไม่ที่จริงผมเล่นไม่เก่งครับ มันร้องมันร้องหนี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  ห้ามโดนสีแดงๆนี้ออกมานะครับ โอ้โหเกือบตาย โอ้โหตายหมดเลยไม่อยากจะเชื่อ โอยานะ โอ้ย เฮ้ย โอเคผมขอจบเพียงแค่นี้แหละ แล้วผมจะมาดู skin ของที่ผมอยากได้มาก ก็คือ skin ตัวนี้ ตัวนี้ skin ตัวนี้ก็คือเป็น skin มันเป็น skin ของโยสิแต่เป็นทีเล็กดีเบิร์กที่ผมอยากได้มากมันจะ drop มาจากทีเล็กอะ แต่ที่จริงมันต้อง drop มานะมันถึงนี่นะเขาบอกว่าต้องอ่านตรงนี้มันอ่านว่า drop จากดีเล็ก อันนี้ raptor โหมันที่จริงอันนี้คือ raptor ดีเบิร์กนะ มันอันนี้มัน drop ออกมาจากดีเล็ก ดิโทตัสดิโทตัสเล็กอะ อันนี้มันไม่ได้ drop มันนี้มันไม่ได้ drop นะอันนี้มันให้เลยมันให้ นี่มันชื่อว่าไททานโนซอรัส อืมมีแค่นี้แหละ ผมก็ขอเพียงแค่นี้แหละ ขอเพียงแค่นี้แหละ นะ ผมขอผมเป็นไททานอซอรัส แล้วผมก็ไปร้องโชว์ตัวนั้นก่อน ร้องท่าสองโชว์ตัวนั้นก่อนแล้วผมก็กด แล้วผมก็ กดปุ่มอ่ะไอ้ปุ่มเนี้ย ที่มันมีกี้มันมีลูกออกมา แล้วผมขอหาที่จุดร้องก่อน แล้วผมก็จะออกเกมเลย ที่จริงผมพูดผมไม่ได้พูดผมไม่ได้ออกเกมจริงๆนะ ผมจะกดปิดคลิปเลย แป๊บนึงนะตรงนี้ไม่เหมาะ ตรงนี้มันเหมือนถนนทางเดินครับ โอเค เหมาะจุดนี้เหมาะสุดละ ถ้าร้องท่าสอง